ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
สนับสนุนโดย ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทำไมฟ้า
ถามว่ากินอะไรถึงทำหน้าฟินขนาดนี้กำลังกินดาร์กช็อกโกแลตอยู่หรือว่าช็อกโกแลตสีดำๆแบบนี้นะคะทำให้คนผิวดำๆอย่างเราเนี่ยผิวพรรณดีขึ้น มีอาหารหลายอย่างเลยท่านผู้ชมค่ะที่เป็นเคล็ดลับของการทำให้ผิวพรรณดีดาร์กช็อกโกแลตหรือว่าช็อกโกแลตแบบขมๆดำๆเป็นตัวอย่างอันหนึ่งแล้วก็มีอีกมากมายหลายอย่างเพราะว่าหลายคนถามนะคะว่า ตัวจริงดูหน้าเด็กมากนี่หน้าสดๆนะคะผิวพรรณดีมากเลยไม่ได้ยอตัวเองนะดูเลยว่ากินอะไร
Did you know คุณรู้หรือไม่
ผิวพรรณที่สดใสและดูอ่อนเยาว์กว่าวัยนั้นสามารถหามาได้ด้วยปัจจัยหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็การทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนั้นอาหารหลายชนิดสามารถช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีดูหน้าเด็กได้ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็เป็นประจำอย่างเช่นพริกหยวกและบรอกโคลีผักสองชนิดนี้อุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งมีประโยชน์ต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังเมื่อมีคอลลาเจนใต้ผิวหนังมากบรรดาริ้วรอยต่างๆก็จะไม่เกิดประมาณที่เหมาะสมต่อวันคือหนึ่งถ้วยตวงค่ะ อย่างที่สองคือแซลมอนซึ่งโอเมก้าสามที่ซ่อนอยู่ในเนื้อปลาแซลมอนคือส่วนประกอบสำคัญของผิวพรรณที่เต่งตึงและดูมีน้ำมีนวล ปริมาณที่เหมาะสมก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมต่อมื้ออย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์อย่างต่อมาคือมะเขือเทศ มะเขือเทศมีไลโคปินซึ่งช่วยปกป้องผิวจากการถูกแสงแดดทำลาย นอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้ดี ปริมาณที่เหมาะสมคือทานสดวันละหนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยค่ะ และต่อมาคือช็อกโกแลตดำหรือว่าดาร์กช็อกโกแลตซึ่งอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ที่ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าทานได้วันละหนึ่งบาร์เล็กๆ ก็จะช่วยให้ผิวดีขึ้นได้ แต่ไม่ควรจะทานมากเกินไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีมันเทศ พืชหัวชนิดนี้มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีส่วนช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระ และสามารถเปลี่ยนตัวเองไปเป็นวิตามิน เอ เพื่อต่อสู้กับการเกิดริ้วรอยได้ดี ปริมาณที่เหมาะสมต่อวันก็คือวันละหนึ่งหัว โดยจะทานสลับกับแครอท มะม่วงหรือว่าแคนตาลูปก็ได้ค่ะ สุดท้ายคือไข่ไก่ อาหารยอดนิยมชนิดนี้ไม่ได้ให้เฉพาะโปรตีนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันยังอุดมไปด้วยลูทีนหรือว่าซีแซนทีน มีคุณสมบัติปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ซึ่งเป็นสาเหตุของฝ้า กระ และจุดด่างดำบนผิวเรานั่นเองค่ะ นอกเหนือจากช็อกโกแลตดำๆที่ทำให้คนหน้าดำๆอย่างเราหน้าเด็กแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีผลไม้อีกหลายอย่างรวมถึงแอปเปิลแล้วก็พืชในตระกูลเบอร์รี่ด้วยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย แต่ว่าที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าเครียดแล้วก็ออกกำลังกายให้เหมาะสม แล้วก็ให้สม่ำเสมอเท่านี้ก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็หน้าที่เด็กแล้วนะคะ ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ ติดตามรายการของเราอย่าลืมนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตีห้าสี่สิบห้าถึงตีห้าห้าสิบวันนี้ลาไปพร้อมกับของดำๆแล้วก็แอปเปิลค่ะ สวัสดีค่ะ ของดำๆคืออันนี้นะ
Did you know?